เฮ้ยได้อุ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยเพื่อนล้ม
ระนาวเลย เฮ้ยมึงเป็นตัวอะไร
โอ้ยล้มอีกแล้วเพื่อน
โอ้
<laughs> พร้อมไปไป
บอกว่าเขาจะยากก็ได้
เอออาจจะเป็นไปได้
หรือมันขายความหลอนมาถามจริง
เอ้ยรถไฟ ขอขึ้นรถไฟหน่อยเอ้ยเสียงมาจากไหนอะ
เดี๋ยวใครมาใครโดดมา
เดี๋ยวนะ แล้วเราจะหนีออกยังไงอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวโผล่มาอย่างนี้เหรอ
แต่ว่ามี sniper นี่
เฮ้ยนี่เราต้องเดินทะลุไปเหรออุ้ยอุ้ยโดนยิง
ใช่มันมี sniper ใน
ไหนอะ
ไม่รู้หนึ่งหาไม่เจอมันโดดอยู่หลังรถไฟ
เรา เฮ้ยนี่ไงเพื่อนทะลุออกมาได้โอ้โอ้โอ้ยวิ่ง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  วิ่งว่ะวิ่งว่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอ sniper
ตายยัง
ไม่น่าจะตายนะ
โอเคหายวิ่งแล้วตายแล้ว sniper ตายแล้ว
มันมีสองมีอีกตัว
อ๋อโน่โน่โอ้โหมีหลายตัวมีหลายตัวมีเต็มเลย
จุดเราไม่ค่อยน่าจะโอเคนะ
โอ้ยโอ้โหแม่งยิงทีวิ่งเลยเพื่อน อยู่นั่นอะ มีด้านล่างมีกูวิ่งอยู่อ่ะเพื่อน
เฮ้ยด้านหลัง เจาะ
โอเค
เรียบร้อย
บนในนั่นบนบ้านบนบ้าน
หลังไหน แป๊บนึงเพื่อนบ้านมันเฮ้ย
โอเคบนบ้านตาย ที่ไหนอีกโอ้โหโอ้โหโดดกันเต็มเลยโดดกันเยอะๆเลยบนบ้านบนบ้าน
เพื่อนโอ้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 ลบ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 
เอ้าล้มเหรอ
พักลบแป๊บครับพักพักพักยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พักลบแป๊บ เฮ้ยด้านหลังเพื่อนด้านหลัง หายวิ่งก่อนเราหายวิ่งแป๊บตอนนี้วิ่ง วันนี้ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ที่ดี ว่าไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ว่ะ
เฮ้ยได้อุ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยเพื่อนล้ม
ว่าแล้ว
แม่ม เราต้องยืนตรงไหนเรา
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
คิดว่ายืน
กดคิวตรงบันไดก็ไม่ได้ด้วย
ตรงนี้มันก็ได้อยู่นะโอ้ย
โอ้ รอหายวิ่งแป๊บมาโดดกันระนาวเลย เฮ้ยมึงเป็นตัวอะไร
โอ้ยล้มอีกแล้วเพื่อน
โอ้
<laughs>
บอกแล้วจุดมันไม่ค่อยดี
โอ้โห เออว่ะ ย้ายจุดหน่อย
ตรงบันไดเนี่ยว่าโอเคอยู่
เหรอ มีจุดอื่นอีกวะ
เออ
ถ้าสมมติโอ้โหเอ้ยมันออกไปไม่ได้เลย มันต้องยืนตรงบันไดเท่านั้นเนี่ย
เนี่ยบอกเลยตรงบันไดพอได้อยู่
ยืนแอบตรงนี้ได้ปะ เฮ้ยได้อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่โดด
เฮ้ยตายตรงนั้นตาย
โดนสักที
มีโดดไปอีกเอ้ยเฮ้ยใกล้ๆเราใกล้ๆเรา
โดดมาอีกแล้ว เอ้ย
ตายตายใกล้ๆเราตาย
เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโดนขาหนึ่งตัวเรียบร้อย โดนตูดหนึ่งตัว
โอเค
หมดยัง
หมดยัง ใครมันเดินย่ำตอกอยู่ตรงนี้เอ้ย
เดินล่อกัน มันก็ต้องมีผีมาเพิ่มแหละ
ใครเอ้ยเมื่อกี้โดนยิงจากทางด้านซ้ายอ่ะ ไหนวะ
ได้เหรอ
เอ้ยนั่นไง
อ๋อนู่นเจอแล้วบนหลังคา
บนหลังคา
โอ๊ย
โอเค
เรียบร้อย
ตรงไหนอีก
หมดยัง หมดยัง ใครสวดศพอะไรอยู่ตรงข้างๆหู
นั่นสิ หมดแล้วมั้งไป
โอเค
ถ้าจะมีเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ยด้านหลังด้านหลัง เปิดถอยลงมาก่อน
อ้า โอ้โอ้โอ้เยอะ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 
เดี๋ยวด้านหลังคุณ
เยอะเยอะถอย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 
ด้านหลังคุณด้านหลังคุณ เออ ตรงนี้ได้อยู่ <laughs> ต้องเล่นบนไดนี่แหละ
เออ ขอหัวหน่อยขอกินหัวหน่อย
ได้
ถ้ามี
ได้ไปหนึ่งเอ้ย
ถ้ามีซอมบี้เยอะๆแล้วสไนเยอะนี้ก็ไม่ไหวนะ
มาตอนไหน มาตอนไหนมาตอนไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะด้านหลังอ่ะ
เออ
หมดไหมหมดไหม
ยังไม่หมด
ตรงไหนอีก
ลุกทำไมซ้ำศพด้วย เป็นคนมีมารยาทพอ
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งมาปุ๊บโผล่มาปั๊บ แหม
แป๊บนึงนะ
นี่
ระเบิด
ยัดไปหนึ่งที
อ้าว
เออ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
หมดยัง ปล่อยหัวเก็บอีกทีนึง
มีอะไรอ่ะในเนี้ย ในนี้มีอะไรขอดูหน่อย มีทองหรือเปล่าขอทองหน่อยสิ
เหลือแค่ 30ไง
ในนี้ไม่มีทองเลย
กระสุนน้อยไปไหนเนี่ยเหลือมันดอกกระสุนไรชั้นวันเนี้ย
ในนี้ไม่มีทองเลยอ่ะไม่มีอะไรให้เลย
เราต้องไปทางนู้นใช่ไหม เรายังไม่ได้ทองเลยนะ
นั่นสิ
ทอง ใครโผล่มาอีกแล้ว โผล่มาจะโอ้โห
ขึ้นไปก่อนได้ไหม เข้าไม่ได้ ทางมันยังล็อกอยู่
ไปเลยระเบิดลูกพ่อ
โอ้โห
ไม่ค่อยโดนแฮะ ตรงนี้ไปเลยจุ๊บลูกพ่อ เออดีมากลูก
เอ้ย
มึงเอาหัวลง
ขอยิงเน้นๆ
เรียบร้อย
ระวังนะเพื่อน
อะไรกันอะไรบ้างไหม ไม่ได้เลยกระสุนมัน
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว
เสียงใคร
มันอยู่ด้านล่าง
แปลกๆว่ะมันมีช่องตรงนี้ด้วยอ่ะ มันแปลกๆว่ะ
<laughs> เราอาจจะโดนลอบยิงไงเพื่อนสไนมันจะลอบยิงเรา
เออมันมีช่องด้วย แล้วใครตรวจอะไรอีก
เฮ้ยแม่งเอาอีกแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
กูผู้โด
โอ้โห
น jump scare ตลอดไป เฮ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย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 ใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหใจเย็นดิไอสองไอสองใจเย็นอือหือ
อืม ต้องการห้องกระสุนด่วน มัน รับลือแปลกๆว่ะ
นั่นสิมันราบรื่นแปลกๆ มันมีสองฝั่งหรือเปล่านะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ แต่การอัญเชิญก็กวนประสาทขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ มาดูมีอะไรปะ
ไม่มี
มีแต่สายไฟฟ้า
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ นี่นี่นี่
ใช่
Let's go โอ้ยเต็มเลย
หมดยัง
อย่าเพิ่งเพื่อน
มีตู้ไหม หมดยังหมดแล้ว มัน มืดและเงียบแปลก
<laughs> นั่นสิ เราต้องไปทางไหน
ๆจุดนี้ดูเป็นจุดยุทธศาสตร์อะไรแปลกๆสักอย่าง
ไปทางไหนต่อเพื่อน
อะเดี๋ยว ทางนี้
โอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวมันก็ต้องผุดมาอีกนั่นไงว่าแล้ว
ตามสเต็ป
สวัสดีนะผี
เราจับทางนายได้แล้วนะ <laughs>
มันไม่ควรใช้ได้ครั้งที่สอง อะไรเนี่ย หายไปทำไม
นี่มันเมืองอะไรกัน
จุดเซฟ
ง่ายไปนะ
ระเบิดอยู่ไหนวะทำไมมีแต่ระเบิดวางอย่างเงี้ยอ๋อเจอแล้ว เออโอเคระเบิด ครบกระสุนครบ ปืนอื่นแทบไม่ได้ใช้เลย
เออ
แต่ก็ดีแล้วล่ะ